สุขสบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง
งาม
มาหาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า เห็ดมีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง
คนมีที่สุดเนี่ย
เนาะ ดอกงามอีหลี พี่น้อง เห็ดพุ้น อันนี้มากากระพ่นสีปลาอยู่ทางพุ้นนะ
กระพ่น
พี่น้อง เห็ด เห็ดจ้า สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้อง หักกระพ่น ลามไปทั่วหมดแถวนี้แหละ พี่น้อง เห็ด เห็ดปวก เพราะมันออกลามไปทั่วทีปเลยสุด ลามไปตามกอหน่อไม้ อันนี้หักกระพ่น โอ้ย ดอกใหญ่เนาะ อันนี้สับงามแท้ นี่พี่น้อง ดอกเห็ดปวก คือดอกใหญ่แท้ เก็บ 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 เก็บเห็ดปวกจ้ะ เก็บแต่ผู้สาว พี่น้อง มาเดินมาเก็บเห็ดปวกนำกันจ้า ปวกมีแต่ดอกงาม
ๆ แลนบ่
เอาที่กระตา
งามแต๊งามว่า จ้ะพี่น้อง
อยู่หน้าหมอกบ่ลูก
โอ้อยู่ เอาคำบ่ได้ไปหา
คายายบ่
ข้าวยังเราเลยกิน
มีแต่อยู่ลำลาย
เราไข่เนาะลูก
ดอกเห็ดปวก ปวกนี่ก็เก็บง่ายดอก บ่มีตีน
ปลูกเต็มเบิด ตีนข้างใน
ข้างใน
นะ จูมมันนะ
ในจูมมันนะมันลาม โอ้ย นี่พี่น้อง ลายตาเลยพี่น้องนี่ เห็ด
มันเป็นกินเห็ด
เอามันไปเก็บของคุณ ของคุณก็มีคือกัน ของคุณได้ให้กระจูม
เก็บ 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 ยุงบ่กินแต่ลูก ถอดเสื้อ ล่าสุดถอดเสื้อเก็บจ้า ผู้สาวน้อย ใหญ่มาสิเป็นคือแม่บ่ หากินเก่งๆ เลยพี่น้อง น้อยๆ นี่ หากินเลี้ยงครอบครัวเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มันหักกระพ่นเนาะ
มื้ออื่นเดี๋ยวหายนะลูก
ออกอีกได้อมื้ออื่นนี่นะ เห็ดหักกระพ่นพี่น้อง
นะ บอกงามมาบ่เห็น
เห็นดอกนี้
ตาคนเนาะ
แซ่บ
มันหักกระพ่นอยู่ทางนี้
มันหักกระพ่นพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เห็ดนะ พอดีแกงแซ่บจ้า เมื่อวานมันดอกบานอยากเละ แต่วันนี้มีแต่ดอกงามๆ ซ้ำสิแกงแซ่บพี่น้อง
มีบ่ลงทางนู้น
ผัดน้ำมันหอยหรือผัดไฟแดงกับข้าวสวยนั่นเอง บุญเข้าไปในป่า พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันจ้า
เก็บอันนั้นไปเจอนั่นน่ะ นี่
เออ เห็นนี่นะ ได้แล้ว
เห็ดมันหักกระพ่น เห็นฮอตดอก เห็ดแต่ปลายมันริบหรี่ อื่นจะสิออกอีกหลายจ้ะ แต่หมู่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หมู่ไปหาได้หมู่ละกะต่า เฮาก็บ่ฮอดกะต่าวะ มันไม่ได้ออกหลายบ่
ที่มาอีโล เห็นบ่อีโล มันจะดำเท่ากับผัวขี้กระเดือนเลยเหรอ
จอย มันออก ออกหน้าก่อนนะ ลงเบิ่งเขาเด้อ มันจะมัง
มัดโลดแล้ว
มัดไปนำ เขายังมัดเซลๆ อยู่
นี่ พี่น้อง เห็ดหักกะพ่น
เห็นบ่ดอกมันค่อยเว้านะ
เห็ดหากะพ่นจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เก็บไปเมื่อกี้ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง โอ้ย สวยอยู่ เมื่อวานนี้พอแต่บาน จนเฒ่าเนาะ มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ หมู่ใหญ่อยู่ เก็บกับผู้บ่าว เก็บกับผู้สาวน้อยเพิ่น ลูกสาว ผู้สาว หากินเก่งๆ เลี้ยงยายแม่เฒ่าเลยเนาะ
ลูกเป็นหยังไงเด้อพี่น้อง เออ จองไว้เด้อ
สาวน้อยกระเทยน้อย ดูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง เลี้ยงแม่เฒ่าเพิ่น
ก็เลี้ยงแม่เฒ่าเลี้ยงบ่เทือน
เออ มีแต่มันได้เฮ็ดเนาะ มีแต่มันหา มีแต่มันเฮ็ด น้อยๆ หนึ่งจักความคืออย่างนี้
น้องชายเพิ่นก็อยู่นาบ่
พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สิเป็นหมู่อยู่บ่เหรอ สิเป็นดอกน้อยแท้
นี่
โอ้ย ดอกน้อยๆ หนึ่ง หาเบิ่งดูลูกสาว
ใช่หมู่มันสิอยู่ไส
จะว่ามีหมู่บ่
มันต้องมีนะเห็ดอันนี้นะ
ต้องกระจายออกไปทางดอก <laughs> ดอกตะปุตะปิ
ดูมันลามมาแต่บนหาเห็นบ่ล่ะ
จักว่า โอ้ เห็ดบ่เป็นหมู่ อำมาลาเก็บทีละห้าพุ้นอยู่พุ้นนั่น
ออกเป็นหมู่แต่อำมาลาผู้บ่
ผู้สาวเพิ่นพ้อเห็ดแล้ว เข้าไปเก็บละ โอ้ย เห็ด เห็ดพี่น้อง เห็ด
ว่าขาวเท่านี้กันนี้
บ่ ออกตามเหง้าไผ่นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เก็บไปหรอก แต่ดอกงามๆ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ด นี่จ้ะ มันไปโรงเรียนติ
บ่ วันจันทร์
เขาเปิดวันจันทร์ ได้สองดอกข้างในเพิ่น หากินเลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ย ชีวิตกระเทยน้อยชนบท อยู่กับแม่เฒ่า น้องจ้า พ้อเห็ดอีกแล้วจ้า เห็ดเด้ มันกระจายก็ได้ มันออกเป็นจุดนะ แล้วก็มี นี่จ้าพี่น้อง เห็ดแต่ดอกสวยๆ กำลังพอแกงจ้ะพี่น้อง มันคือเห็ดปวกนั่นเองจ้า
ได้เลยนะ เขาเอาเปิด
เดี๋ยวจ้าพี่น้อง เห็ดปวก มาเก็บเห็ดปวกนำกันนะจ้าพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่แต่มันออกกระจายไปทั่วทีปนี่ ย่างไปกะพ้อตลอดพี่น้อง นะ พอดีแกง การเก็บเห็ดปวกนะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เก็บเห็ดปวกจ้า
สบายดีไหมลูก
เอาบ่ผู้บ่าว สาวผู้บ่าวให้ ใหญ่ไวๆ สิปั้นเฮ็ดยูทูบนี่ แต่มีเงินเลี้ยงครอบครัว ว่าสิเฮ็ดตอนน้อยว่า หาอยู่หากินเลี้ยงครอบครัว
เบิดเท่านี้บ่
จ้ะ หมู่น้อยเนาะ อำมาลาคือพ้อหมู่ใหญ่แท้
จ้า ไปหายแต่อำมาลานะบ่ อะไรหมู่ใหญ่
สาวได้เก็บเห็ดกับบ่เบิดเนาะ เอ๊ะ
เก็บผ้าบ่
เออ เก็บผ้า
ยังบ่ทันบ่
เก็บแลนบ่ลูก
พี่น้อง พ้อเห็ดอีกแล้วจ้า แต่หมู่น้อยที่เห็ดก็ได้ นี่จ้าพี่น้อง เข้ามาเก็บ เข้ามาเก็บ หกแท้ ก็ว่าแล้วหาเห็ดตามป่าไผ่พี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ในผู้ก็มีนะ หาเห็ดตามป่าไผ่มันเลยหกเลยจักหน่อยพี่น้อง นี่ ดอกเห็ด เนาะ ให้เด้ เห็ดอยู่ข้างในผู้ ให้ผู้สาวคนหมุนเข้าไปเก็บ หอม โพดโพว่ายุง ยุงขึ้นมาหลายแท้ หลายโพด หลายโพ หลายโม หลายมักเตะเลย ลุ่มอยู่ว่าซั่น พี่น้อง เห็ดนี่ละจ้ะ ใกล้สิพอแกงเลย หมู่มันบ่ใหญ่ อันหมู่น้อยโพดโพ วันนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมาหาเห็ดปวกยามเช้าๆ จ้า พี่น้องอยู่ป่าหน่อไม้ หาก็หายาก หมู่ก็เห็ดก็มีแต่หมู่น้อยๆ หมู่บ่ใหญ่พี่น้อง แต่ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ดอกจ้า พี่น้อง พ้อเห็ดงามอีกแล้วจ้า บัดนี้หมู่นี่งามอีหลีพี่น้อง
โลจะเหยียบนะลูก
จะเหยียบเด้อลูก <laughs> ลูกสาวข่อย เดี๋ยวข่อยสิปั้นลูกสาวข่อยก่อนนะ เฮือนติดกัน พี่น้อง นี่เห็ดปวกมีแต่จูมงามๆ หักกระโพน โอ้ย มื้อนี้มีแต่เห็ดดอกงาม เป็นตาแกงแซ่บผัดแซ่บแท้พี่น้อง เอาสับไปผัดเด้อ มันผัดกินกับข้าวสวย นี่พี่น้อง ป้า หักกระโพน คันมันบานมันเห็ดมันสิจึกเผือกจ้ะเนาะ อันนี้มันจูมซื่อๆ นี่พี่น้อง สะบงามเห็ดปวกนะพี่น้อง ป้า งามอีหลีพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วจ้า มีแต่เห็ดจูม หมานเห็ดจูมมื้อนี้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ มันออกกระจาย แต่ว่าซ้ำหนึ่งบ่เห็นเพิ่นดอก เพิ่นพ่นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นน้อยนี่ น้อยพัดดำๆ คือขี้ดินดำนี่ ดินดำเป็นตะปูของงามเถอะ พี่น้อง เก็บ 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 สายทางพุ้นข้างในงามบ่
เก็บดินใส่ก่อน พี่น่ะก็จะเหยียบ
จักว่าเหยียบแล้วบ่เจอ ใส่ข้างในงามบ่ โอ้ ข้างในก็สีสภาพ เก็บ เก็บ เก็บรถ เก็บ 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 ผู้สาวเก็บ โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย มันเกิดนำง่าไม้นี่ สะบงามแท้นี่ สีสิบลบอยู่ แต่จูมงาม เก็บ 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 ผู้ข้างในผู้ก็มีพี่น้องผู้
และเห็นผู้แล้วทำอิฐ
ผู้
มันบอกว่ามีบ่ บ่เห็น บ่เห็นแนมเอากัน ดูเห็ด
เห็ดงาม เห็ดงามพี่น้อง แต่มาเก็บเห็ดนำกันจ้า เก็บเห็ดม่วนๆ พี่น้อง มื้อนี้เราสิเสนอเมนูผัดเห็ด กินอยู่เถียงไฮ่เถียงนา ซุ่มแซวคือเก่าคือเดิม ซุ่มแซวยอดว่าแดดบ่ออก บ่ได้กู้เขาจะเป็นออกงอกแล้วบ่จัก <laughs> แต่มันกับฝนก็บ่ได้ตกแฮงเนาะ ตกพอให้ซึมๆ ซื่อๆ มันบ่อันนี้ดอก
มื้อนี้ได้เขาเจ้าสิมาแฮง
แล้วเฮาก็ คันมันมื้อนี้เฮาก็บ่ายๆ เฮาก็
งามๆ พี่น้อง
บ่ายๆ เฮาก็มัดแล้ว นี่พี่น้อง
โซ่อยู่
พ้อแต่เห็ดจูมเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้อง แต่ดอกงามๆ นี่จ้ะ เก็บเห็ดนำกันพี่น้อง
จะไปถ่ายหน้าปก
พ้อแต่เห็ดจูมมื้อนี้ นี่ งามโพดโพบักโมบักแตง สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน สิพาพี่น้องหมุน หมุนกอไผ่ อ้าย บ่มีแตนตะวะ แตนตอดกระเทยบัดสิปานฉีดโบท็อกซ์ซะ ฉีดโบท็อกซ์เกินขนาด นี่พี่น้องเห็ด โอ้ย หักกระพ้นนี่น้อยนึงนี่ จักว่าเหยียบหรือบ่จัก นี่พี่น้อง นี่ลายตาเด้อจ้ะนี่ นี่น้อยหนึ่ง ตะอุตะเอาะ ตะมุตะมิ ตะปุตะปิ เป็นตาซัง นี่ เห็ด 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 มันคือเห็ดปวกจ้า เบิ่งยามใดก็เป็นเห็ดปวกคือเก่าจ้าพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดละโงกก็บ่แม่น นี่จ้ะ ดอกนี่งาม ดอกจูมงามๆ พี่น้องได้หลายเติบเลยเด้อจ้า เก็บหมู่เมื่อกี้พี่น้อง เบิ่ง แต่ดอกงามๆ นี่จ้า เป็นแต่ดอกงามๆ พี่น้องนี่ พอดีแกงแซ่บ มันคือเห็ดปวกนั่นเองจ้า หมานแต่จูมมื้อนี้พี่น้อง บานบ่ค่อยหลาย เมื่อวานนี่หมานแต่บาน บรรยากาศหาเห็ดยุงก็หลายหลายสุด แต่พากันใส่หมวกแต่ละคน ไปไปไป ไปต่อจ้ะพี่น้อง ไปต่อ น้องพ้อเห็ดอีกแล้วจ้า <laughs> เห็ดอีหยังคือออกปละดอกสองดอกนี่จ้า อยู่นี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นี่จ้าพี่น้อง ดอกเห็ดปวก ทางพุ่นก็มี เพราะทางพุ่นแบบนี้ จะไปออกกระจายบ่ละดอกสองดอก พื้นดินเป็นตาสะออกเต็มอัดเพื่อบจะบ่ออกเนาะ เก็บเอา เก็บเอา เห็ดก็ได้ โอ้ แคมของพี่น้อง หาเห็ดอยู่แคมของ ยุงก็หลายโพดโพ พี่น้อง นี่ฝั่งนี่ งามๆ นี่ สาวเพิ่นเห็นพี่น้อง ลูกสาวเห็นนี่ นี่จ้า เป็นแต่ดอกงามๆ พอดีส่ำนี่นะ พอดีแกง พ้อหมู่บางเกี้ยเน่าเบิด เก็บเอา เก็บเอา งามๆ พี่น้องเห็ดนะ แต่หมู่บางกี้ก็เน่าเบิด หมู่นี่พอดี มักหมู่บ่ใหญ่เนาะ พ้อหมู่ละหาบเลยวะ พี่น้อง เห็ดกะหาก็ได้ส่ำนี่แหละนี่ เห็ดเองก็เห็ดไผ่ แกงแซ่บกว่ากันอยู่เห็ดไผ่แล้วเนาะ เห็ดปวกก็ได้แต่พอแกงจ้าพี่น้องจ้า จ้า แต่ดอกงามๆ ซั่นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ๋ย สิได้เมือแล้วบัดนี้ ฮะ เมื่อยแล้ว ยุงก็หลายโพดโพบักโมบักแตง นี่จ้ะ เห็ดงามนะพี่น้อง พอแกงอยู่ นี่จ้ะ ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ้า ฝากติดตามด้วยนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
กินบ่ลูก